สบายดีพี่น้อง มาพบมาพอกับสองเจซีคือเก่าเด้อจ้า สาวนี้มาเป็นมือกล่องให้เจซีเด้อมื้อนี้ เพิ่นสิมาหากบ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องว่าสิได้สิมานบ่
จากหลายอำเภอ เฟอร์นิเจอร์
อีปูก็อืดอีปูนี่นี่นี่ นี่
เดี๋ยวล่ะ
ได้บ่
มันเป็นดงหรอก
พุดขึ้นมาได้ก็สิบ่ได้ซะบ่จักพี่น้อง
เดี๋ยวพอดีอ้อมพี่น้องเอ้ย
ตัวใหญ่อยู่บ่
เอาก็พอดีอ้อมแล้วเลย หาผักหาอย่างมาอ้อมใส่นะคะ อีปูอีแป้งใส่ด้วยกันนะคะไปหาแง่เบิ่งในน้องนี่จังได๋ มาหาเบิ่งแถวคัดน้องนี่ก่อนพี่น้องเอ้ย น้ำก็แห้งไว้ไว้เบิ่งนี่น่ะบ่ทันได้ฮอดอีหยังซ้ำ
ลง ลงยางลุ่มโลดจังก็ถนัด
ว้าวเฮ้ยมันก็เปียกฉันละวะ
เออบ่เปียกแห้งบ่ได้ดอก
โอ้นะ มันเดือดเธอดอก ได้ห้อยก็ได้ ไอ้บางอย่างจะไปยุ่งฉันก่อน
พี่นัดหมดแดงไฟด้วยนี่ <laughs> บ่มีหอดหูจำบ่มีแต่ยางกับยาง
โอ้ยมันโตลงเลย
กบแต่มันเห็นคนแล้วมันก็ไปแล้ว
ไอ้ของโตเลย
พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
มันบ่ได้อยู่ในหูจ้ะมันอยู่ตามแถวอันหญ้านี่
ทำไมอ่ะ มันโดดลงน้ำแล้วจำแจมเลย สองตัวแล้ว
มันอยู่บ่พี่น้อง มันอยู่บ่
ออกแล้ว มันกระโดดลงเมื่อกี้นี่ไง
โอ้ยโอ้ยนึกว่าสิได้พุ่นน่ะ
จำแจมแล้วโอ้ย
ตกลงสิได้อยู่
ตัวนี้โอ้ยอยู่ให้น้องมันจะ มันจะฟังมันกระโดดลงน้ำมาแล้ว
พี่น้องกล้วยสุกแล้ว
โอ้ยสุขาคืออะไร
ผู้เจ้านะบ่เห็นเมื่อวานลงมาเอาไปตองนี่
นี่มึงดูหวานป่ะจ๊ะ
วานแล้วสุกกะเกลือ ลิงพอกล้วยเลยพี่น้อง
มันต้องเอา
ลิง
ไปหาเจ้าหัวหน้า
ลิงพอกล้วย
มันจะเขียนในจอยช่องตู่
ตายแล้ว
เจสีมันกกอยู่บ่ หาแต่มาเคิง ได้จักโต
กับได้สามตัวพี่น้องเอ้ย
มันโคมานทั้งคืนทั้งหน้าเจเสียบ
หาหอบโคก
ให้เบิ่งดู
แจ็คกบแจ็คอีปู เอาเอียงอันนี้ลูกกบ
ไปแยง
ใหญ่ก็ได้
ใหญ่
กบหน่อยสองตัว
อู้
เก
กับอีปู ไม่หมานเลยค่ะ ไอหาเลาะขึ้นนะคะ ประมาณก็ได้ปน ภาคหนึ่งก็เอานะคะ
ไป
เป็นใจมันประมาณ
เรื่อยๆเอาบะกล้วยเลย
พอด่ามันก็ไม่ได้เพราะโต๊ะค่ะ
โอ้หานางเฮางามๆอยู่
หาไปกันไปกับน้องเอ้ย มันไม่รู้ มันบอกคือหน้าดำ
โอเค
ไปเอาไปหานี่แหละกับเมื่อค่ะพี่น้องเลย
ไปหาในน้องร้านนี่พี่น้อง
มันบ่ได้ละกา รอเมื่อนะคะ
ผู้มันก็อืด เย่
ทำไม
อยู่ด้วยกัน
มาได้ไหม หัวดำรอด
เบิ่งพี่น้อง นี่คลึกคลึกเป็นกบใหญ่บ่ กบยังอยู่โกนบ่ดีนะ ตีนถาดเขา
<laughs> กบนี่เข้าไปอยู่ในถาด กบเข้าไปอยู่ในถาด
คือประมาณ มันคือประมาณ
ก็หมานยังไงได้สองตัวอยู่เออเนาะ จ้ะ
โอ้เอิร์ดอีกเลยเนาะ
เขาได้ป่นได้แจ่วอยู่นะ
โอ้มัก มักน้ำเล็บแมว มันคือบ่สุก
โอ้ยมากินอาหารปลาบอก
มันคือไม่สุก
ยังไม่สุก ยังไม่ทันได้สุกเทื่อ เอาอีปูอีแป้งเป็นนั่นเลยมั้ง
แห้งแห้ง
อ๋อว้าย
อีหยังอะนะ
มันบ่เข้าหูทายแต่ มันมีแต่บ่เข้าหูพี่น้องเออเออ
คือบ่คอยหาเปิดเอาโลด
มันลงน้ำแล้ว
ใช่แล้วมันบ่เข้าหูมันบ่มีหูให้เข้านี่นะพี่น้องเอ้ย มันเลยโดดออกโดดออก มันไม่มีรูมัน
นี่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  นี่หูใหญ่ตัวนี้ เวลาใหญ่ละเอามืออัดไปนะ
แต่น้ำนั่นนี่มัน
มันสนอยู่แถวหยานี่พี่น้องเอ้ย
มันกระโดดลงน้ำนี่แล้วค่ะ
สนอยู่แถวหยาพวกเขาสักหู
มันทนอยู่แถวหยานี่ แล้วมันก็เตรียมจะโดด ไปก้าวขนาดนี้มันก็ไม่อยู่แถวหู หรือว่า ไม่หูเหรอ
ระวังโดดดงอีกเด้อ
ดูอยู่บ่เด้ มันลงอยู่บ่
มันให้เจซีนี่ก็เนาะ ลงอยู่
ออกทุกอย่าง เหมือนว่าเธอจะไม่อยู่แล้วอะ มาเลิก
คันหูคดบ่คันหูคดเลยบ่
ไม่อยู่แล้วค่ะเธอลงน้ำไปแล้ว หลายจัง ฉันขอหน่อยเจ ขอกบหน่อยค่ะ ขอหน่อยทอด จะมาหาหมูที่ท่านี่กระโดดลงน้ำเขาปะ ไปหามันหอมนี่แหละก็เมื่อ ได้ก็ได้จ้ะ ไม่ได้ค่ะ
เฮ้ย
ต้องมาให้เจซีไปหาลักจังได้
หาหลักไม่ใช่คะ หลักนั่นไม่ใช่สอนเปล่า
ความไปนี่ก็บ่ได้ไกลเด้นี่
ตรงหน้าเฮามันคือบ่มีกบ ใช้หูห้อยนะก็ได้ ห่อนเด้หมวกก็ว่าบ่ใส่มากก็ได้ ห่อน ใส่ละหูมัน ห่อนห่อนตับแท้
ญาติของใหญ่จ้ะ กบเขียดกันเลยบ่มี
จะลงไปโดดน้ำทะเลมันนี่ห่อนแล้วค่ะ
ของนางก็ใหญ่ใหญ่เลย
มันเป็นน้ำของประมาณหรือเป็นน้ำแม่แย่คะ ไม่ได้แล้วก็โทษไปแล้ว
นี่หัวหน่อย
โอ้ ฉันหาก็ได้ อีโก้อีโก้ โก้อีเจียม ต้นน้ำผัดบาแดน
สอนกุ้งคือส่งสิได้
มันมาสอนดูนะ
เพราะว่าเขาใส่อันตุ่มได้กันยังได้มันจะมาใส่นี่หนีนะ
แค่นี้บ่ มันแยงบ่
เนี่ยมันมีเสียง ยามมื้อเช้าแล้วมันจังหนาวๆในสอน
คนมันก็หนาวแต่ว่า
มันก็หนาวแหละ
ไม่มีเลยจริงๆค่ะ พี่เก้าแล้ว
โอ้ย
มาหาอัน เอาน้ำนี่แล้ว มันหักมกเขาหูเขาห้อย
ที่เก้านั้น
แบตจากเปอร์เซ็นต์
ที่เก้านั้นน้องเซิงอะ
โอ้ย
เปียกแล้วค่ะ
น้ำเลิกเลยค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะ
เปียกหมดเลย
วันนี้ได้ทุกกินนะ ไม่ใช่
ว่า รอเมืองเฮือนเฮามันแล้วนี่ก็กลับเลย น้องเอ๋ย มีไหม
ดูมีครับ
เข้าหมอ โอ้ สุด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 โอ้ย ก็ไม่มีกบเบาหรอ
มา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 
เบาเออพี่น้องเอ้ย
ปลูกกับคนนั่นนะ
เฮ้ยว้าว
ปลูกกับมันเด้อ
ขาคุดอยู่ในขาปวด
เรียกว่าพ่อกบ พ่อน้ำเลี้ยงแมวนี่บอก <laughs> เลี้ยงกินผลไม้ป่า สุกไร
ตัวดำนี่นะ
พี่น้อง นั่งกินผลไม้
มันมาหากบอะไร มาหากินมาผลไม้ป่านหรอค่ะ เม็ดมันใหญ่กว่า
จับปูดเป็นคือมันปูมีน้ำนี่เนาะ
ใช้มือหน่อยนะค่อยยิบค่อยยอมใช้มือใหญ่เลยกูจ้ากูจ้าเลย อืมผสมหวาน มากง่าย ใช่
น้องมาหากินหมากพี่เบื่อ
มากน้ำเลยแมวค่ะ ไม่เบื่อนะคะ
น้ำแมว
โมเมนตายหอตายหิว หาเห็นต้นไม้
ฉันเหนื่อยเนาะ หอบชมพี่น้องเลย
เมื่อยหากบพี่น้องมากินทำไม
กบหน่อยช่า
กินน้ำได้ไหม
งโต
สม
ผมก็ชม
นี่
เฮ้ยน้ำมึง
นี่ก็ไม่อยู่บอกยัง
น้ำ น้ำกอปาก
แบบ อืม
ยลง
อืม
ข้างใส่คือเสือนี่เนาะ นี่เด็ทั้งเทิงอะเด็
น้ำมันจะกรอบน้ำแบบ
เอาแล้ว ว้าย
ไป
เก็บกินเอากินเอา
ไปเถอะนะมาโคตรไหม
กินเอา พี่มากินทั้งพี่ว่าไม่ตามพี่
หลายหรือเหรอ
โอ้ลูกใหญ่
หลายหรือเหรอหลายหรือเหรอ ไปเถอะพี่น้องคะ กินมาน้ำเลยแม่ค่ะ พวกเรามือกินเป็นบ้าง
คนคนมาแต่เมืองนี่กินบ่เป็นนะมึงชง
เป็นช่องกินบ่เป็นอ่ะ
เป็ด
เบิ่งเอาเจ้ากินยัง
แต่ว่ามันชม
มันเป็นยาระบายอ่อนๆ ว้าว มาเลยจ้า
เพ่เพ่แล้ว นี่
อืมเพิ่ม
วันอยู่ วันนี้
กินง่ายสด กินแบบไม่ต้องล้างแล้วพี่น้องเอ้ยที่มีกินดินเนี่ยเอารีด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 ล้างแล้ว
ฮอนฮอนแล้วก็กิน
อืม อะไรค่ะ
อุ้ยตั้งมาเดี๋ยว
เห็ดยังอยู่ในอุ้มเขาจะว่า
ยังกัน
ง่วงมัน เบิ่ง
อาปากใจงับงับอยู่
เพราะว่ามือมันอันไหนบ่ได้ ไป เรามือ กลับมา เออ เอ็นหูกบอยู่บ้า บอกแก
จะไม่รู้เรื่อง หากบอะไรมาไล่งัวเขาเจ้าเลยพี่น้อง ก็จังหวะบ่มีหมามานำ มีหมาอยู่บ่ งัวอยู่มัน
แยกเม็บอยู่กันนะ ฝนตกมามันออก
ไงมันมีหรือ
รู้สึกว่าจะมีกบนะคะ แต่ว่า
ไป
แทนแทนแทน
กับตัว
กบหลังแขก
กบหลังแข็ง
เบิ่งใหม่ดู
แล้วก็กบหลัง
กา กากา
แล้วก็
ว้า
ว้ายเจสีมานว้ายตกไงนึง
มาลาบะใหญ่ไปได้
กบ กบตัวเมียเลี้ยงอมตุ่มอยู่นะ
สามตัวค่ะ เออ
การอยู่เด้อจ้า
มันจะได้มันจะได้บัตรเมื่อพี่น้องเว้ย
เดี๋ยวได้อีก
หานั่นหอบโคกหอบทง
เดี๋ยวได้อีก
ขัดว่ามาได้ทางเมื่อ ไปหาเราขึ้นเลย
เป็นกบลังแคงหรือกบลังงอน
ขอให้อยู่ขอให้อยู่ ได้ละ ได้ละ
มีตัวบ่
คืออยู่นะ อะไรอะ
ไม่แง่ไม่เสีย
เอาไม่ไอ้ก็ให้เอา
วันนี้ลิ
อะไรอะ กบอ่ะ
กบหรืองูพา ไปจกตัวตีบละ
กบกระโดดซ้ำกบ
อู้
มานี่
น้
ได้อีกแล้ว
สี่ตัวแล้ว
เอาว่าจะได้เพิ่นไม่ได้บัตรเมื่อบอกพี่น้องว่าเท่าใด
ต้องห้องว่าต้อง
ยี
ไปหาน้าโมไปหาน้าโมน่ะบ่
โอ้ ย
มาแล้วมาแล้ว
ได้ มาได้อยู่หน้าเจ้าของพี่น้อง
มามานบัตรเมื่อบ่ผมไว้กัน โอ้ยหาหอบประเทศเพราะว่า
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
บาดสิได้พระได้ค้าเมือ แต่ละมายาวนะเชียว ไปพอด
เขียนเลยอย่างมัน ได้จ้ะ ได้อยู่
นี่
<laughs> กี่ตัวเจ้าของ
โอ้เขียดตั้งสองสามตัว
นะ กูไปตัวเดียว
ได้ตัวเดียว มัน
ใส่บัด
ไม่ใช่
เอามากล้วยมาพี่น้องเลย กล้วยกระซุกคาเกลือ
ออกไปแล้วนอน
จับไปเนี่ย
อาหารคนป่า ป่าหากบโอ้ มันโลกแล้วสิตกลงหนีใช่เลยเนาะ
ขึ้นไปกับมด
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ ไปแล้วพ่อดำนะ
ขึ้นแล้ว
โอ้ยเมื่อยครับพี่น้องเอ้ย
ร้านก็หิวน้ำเมื่อก่อนแล้ว
หมอนมาเบิ่งโอ้
มันอยู่บ่
อืม
ซีโตบ่
อ่ะไม่ใช่กบ
ของก็คือว่าคนบริหัวกะ
กบสี่ตัวน้อยพี่น้องเอ้ย ประมาณเป็นได มาได้แบบสิมือ ลมโวยๆพี่น้องเอ้ย เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ทั้งเมื่อยน้ำทั้งเมื่อยทั้งหิวน้ำอะไร ไปรอฮอที่เพื่อไปจะได้มันมาได้ขากลับ
ลาพี่น้อง
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศไว้ซ้ำนี้พี่น้องค่ะ อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจของเจ๊คีเยอะๆค่ะ หากบมันนี่กับพ่อจะกินแรกนะครับ เป็นว่าติดตามคลิปหน้านะพี่น้องสบายดีจ้า
สบายดี